เต็ม
สั่งไง
ซื้ออาหาร
อ้วน พี่นางเอง
เกียร์ไปก่อนมันเหลือ
ใส่ ย่าง
มี
น้ำ อ้วนน้ำ
เก๋ยาลูก
หนูนั่งเฉย
หันหน้ามาน้องเก๋ยา หันหน้ามา
หันหน้ามา
หันหน้ามานี่
หันหน้าถ่ายรูปกัน
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มสวยๆ นิ้ว
โอเค เก๋เก๋
ยิ้มให้ยาย
ไปให้อาหาร
น้องเก๋จับดิลูก
เอาอิ่มแล้วมั้ง
หมดยัง น้องจับดิหนู หนูเอาใส่ปากให้น้องด้วยนะ เอาใส่ปาก
เดมอนมาดิ
เดี๋ยวน้องวิ่งกลับ
นี่วิ่งเลย เดินกลับบ้าน
เชิญนะเดี๋ยวเราจะนำน้องๆที่เรากลับบ้านแล้วนะครับท่านใดอยากจะชมในช่วงเวลาน้องเดินกลับบ้านเชิญนะครับ เราในต้องขอขอบคุณน้องเพนทุกท่านที่มาชมนะกับกิจกรรมพาเหรดเพนกวินเราในรอบเวลา 10 นาฬิกานั่นเองนะครับรอบถัดไป 14 นาฬิกาแล้วก็รอบเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับยังมีชมกันอีก2รอบนะครับกับช่วงเวลากิจกรรมพาเหรดเพนกวินของเรานั่นเองนะครับรอบนี้ก็ลากันไปก่อนก็สวัสดีครับ
เฮ้ยมาตรงนี้หัวฟูมาก
ใครต่อว่าน่ารักที่สุด
มีคนมาใจ
เปียกเราหันมาเลย ข้างหน้ายาวค่ะลูก
ดีดตีโดแล้วเป่าคาถา
แม่เดี๋ยวว่า ไปค่ะลูกไป กะทิเร็วๆลูกกะทิ ไปไปไป ทำไมเปียกอยู่หลังอะลูก ไปลูกเดิน เปียกมา
เตียง เตียง
เดินเร็วๆ เปียกช้ากว่าเพื่อนเลย เป็นกำลังใจให้น้องเดิน
โน่นโน่น
最貼添啊！呢個位，嗱，阿 Michael 呢個位舉嗰個手直望啊，
เย้ตบมือเก่งมาก
垂直角度錄影啊！
มายังมายัง ไหน ไหนดูดิมายัง
จิตกินไปอ่ะลูก ตบมือยังไงตบมือยังไงตบมือยังไง
มาแล้วมาแล้วเหรอไหนไหน
ตบมือยังไง มาแล้วนู่นเพนกวินมาแล้ว น่าถ่ายคลิปไง เอาเตียนู่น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 มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตบมือตบมือตบมือเรียก
เรียกน้องเลย
นะครับวันนี้คือชมหน้าตานะครับของเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบของเรานั่นเองนะครับลักษณะหน้าตานั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ เพนกวินฮัมโบเป็นหนึ่งใน17ชนิดนะครับของเพนกวินทั่วโลกของเรานะครับ
เหยียบตรงนี้เออ เหยียบเออ
แต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์มีสัญลักษณ์คนละสายคล้ายๆกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเขตหนาวเย็นเป็นหลักนะครับ
ไหนแล้ว
นะ
แต่ได้มีบางชนิดนะครับที่สามารถอยู่ในเขตร้อนบ้านเราแบบนี้ได้อย่างเช่นเจ้าฮัมโบเพนกวินเป็นต้นนะครับ
โน่น มาแล้วเพนกวินมาแล้วนู่น เอาเจดู
น้องสามารถอยู่ในอุณหภูมิประมาณ 20 นะครับถึง 30 องศาได้อากาศบ้านเราแบบนี้ฮัมโบเพนกวินปรับตัวอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะร้อนไปไหม
ไม่จับตรงนี้เออ
จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับอยู่ได้นะครับ
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
ถิ่นอาศัยของเพนกวินฮัมโบนะครับอยู่ในแถบประเทศชิลีกับเปรูนะครับในแถบทวีปอเมริกาใต้นะครับ
พี่นู่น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  มาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วนู่น
ตัวนี้คือโพรงนะครับในการทำรังวางไข่นะครับจะไข่ครั้งละประมาณ 1-3 ฟองโดยเฉลี่ยนะครับแต่มาตรฐานในการฟักไข่ของน้องๆเพนกวินจะอยู่ที่ครั้งละ2
ว้าวเรียกยังไงเรียกยังไง
ฟองนะครับ
เพนกวินน่ะ
ระยะเวลาในการฟักก็ประมาณ 40 ไม่เกิน 45 วัน
ตอนเตเรียกยังไงเรียก
ช่วงเวลาที่ฟักไข่ส่วนใหญ่เป็นหน้าที่ของเพนกวินตัวผู้นะครับเพนกวินตัวผู้ทำหน้าที่ในการฟักไข่ตกไข่เป็นหลักนะครับ
แล้วแบ่งเนื้อแบ่งให้น้อง
แถบธงแถบสีที่เราติดรูปบริเวณปีกเพนกวินอันนี้คือสัญลักษณ์ประจำตัวนะครับของเจ้าเพนกวินของเรานั่นเองนะครับ
มาแล้วมาแล้วพี่เตมาแล้ว ไม่ต้องปีนโนโน
เหตุผลที่จะต้องติดกับเพราะว่ารูปร่างหน้าตานะครับลักษณะภายนอกของน้องเพนกวิน
มาแล้ว
ของเราเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงแล้วก็จะเหมือนกันนั่นเองนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องติดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะช่วยในการจดจำในการแยกแยะนั่นเองครับว่าเพนกวินของเราตัวนี้คือตัวไหนนะครับ
ไม่
สงบนิ่ง
อีกหนึ่งสิ่งก็คือเป็นบัตรประจำตัวของน้องนะครับเราก็จะมีข้อมูลส่วนตัวในการจดบันทึกเอาไว้ทั้งหมดนะครับว่าน้องเพนกวินของเราตัวนี้ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วก็พ่อแม่ของเขานั้นคือใครนั่นเองครับ
ไอ้นั่นเห็นไหมนั่น เอาขอน้ำหน่อยยายขอน้ำหน่อยครับ เป๊กไปก่อน
ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับของเจ้าเพนกวินเราในแต่ละตัวนั่นเองนะครับ
ตั้งแต่เห็นเพนกวินไหมลูก มาแล้ว
ก็เชิญท่านใดสนใจอยากป้อนอาหารเพนกวินเราสนใจเชิญครับกิจกรรมของเราไม่มีการแสดงไม่มีการโชว์ความสามารถพิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไหนเออใช่ เห็นไหมนะ
น้องแค่ออกมาเล่นน้ำกินอาหารนะครับกินเสร็จกลับบ้านนอนนะครับ มีแค่นี้นะครับ
มาแล้วนะ
สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นจากเพนกวินจะเป็นพฤติกรรมทั่วไปทั้งหมดนะครับการว่ายน้ำการเล่นน้ำการทำความสะอาดขนการใช้ขนการกินอาหารแค่นี้เท่านั้นนะครับ
ดูไหมไม่ดูอ่ะป้าพาไปแล้วนะ
จะไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับ
เร็วเร็วนั่นน่ะยืนขึ้นยืนขึ้นเร็ว
ท่านใดสนใจอยากป้อนอาหารน้องๆสนใจเชิญได้นะครับ
เขาจะกินปลาแล้วนะกินปลาป้า มาแล้ว